เริ่มเลยนะจ๊ะหัวหัวไชเท้ากับมะระแล้วก็คอเป็ดน้ำพะโล้นี่เครื่องปรุงเยอะแยะเลยผักมากมาย อ่ามะระหัวไชเท้าคะน้าขึ้นช่ายกะหล่ำปีมีหอมเห็ดหอมด้วย มาหั่นผักกันเลยนะผักมีหลายอย่าง นี่ หัวไชเท้ามะระ ขูดตรงกลางออกนะ หั่นอย่าหั่นเล็กมากเกิน กะหล่ำปีกะหล่ำปีเอาลอกเปลือกออกหน่อยหนึ่งกะหล่ำปี ผักดีล้างให้สะอาดก่อนนะคะเพื่อนๆเราค่อยมาหั่น ตามด้วย ผักคะน้านะคะเพื่อนๆเอาก้านมันออก หรือบุบๆหน่อยคะน้านะคะ หั่นให้เป็นชิ้นพอ พอกิน ตามด้วยขึ้นช่ายอันนี้ไปปลูกต่อนะเพื่อนๆไม่ทิ้ง ขึ้นช่าย แล้วก็เห็ดหอม เห็ดหอมใส่สักสี่ห้าหัวโอ้โหกำลังอร่อย ใส่น้ำมันลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ผัดด้วย นี่คอเป็ดนะคอเป็ดพะโล้อันนี้คือทำเป็นเป็ดพะโล้มาแล้วนะ ผัด ให้หอมๆหน่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ หัวไชเท้ากับปลาร้าลงไปผัดก่อนอันนี้ผักนี่สุกยากเอามาผัดให้มันเข้ากันก่อน นะ ตามด้วยเห็ดหอมใส่ไปเลยชวบ นี่ ไหม ผัดกลิ่นมันออกกลิ่นเห็ดหอมมันจะออกเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ นี่ ซอสหอยนางรม แล้วก็จะเป็นผงนัวใส่ไปเลย อ่าใส่ไปเลย เข้มข้นผัดให้เข้ากันอีกนิดนึง นะความกลมกล่อมความหอมของทุกอย่างมันจะได้ลงตัว นะ นี่ใส่คะน้าลงไปแล้วก็กะหล่ำปี ใส่ลงไปผัดก่อน ผัดให้มันเข้าเนื้อกันเสร็จแล้วก็ใส่ที่เหลือลงไปก็จะเป็น อ่า ขึ้นช่ายอะไรพวกนี้ที่เราหั่นหั่นไว้ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ผัดให้มันเข้ากันก่อน ผัดเอาความหวานของ ผักต่างๆออกมาก่อนนี่ เสร็จแล้วเนี่ยผักมันเริ่มสลดนะน้ำความความหวานมันจะออกมาปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะ อืมปิดฝาให้มันเดือดเสร็จแล้วเราใส่ตับลงไปนี่นี่นี่น้ำพะโล้แบบเข้มข้นเลยนะ น้ำเป็ดพะโล้แบบเข้มข้นเลยใส่น้ำไปนิดเดียวพอ หอมหอม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดฝาไว้ตุนไว้ทั้งคืนก็จะอร่อยมากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ